จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ปี 2565 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันพุธที่ 29 ธันวาคม ที่บริเวณปั๊มน้ำมัน PTT Station ถนนพิษณุโลกเด่นชัย ตำบลป่าเซ่าอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ จากการนำของดร.ปรีชา ภู่สมบัติขจร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์และนายบัณฑิต สิงห์ช่างชัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษา นายอนบ ชนาธินาถพงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพิชัย พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา ให้การต้อนรับนายประเดิมเดชายนบัญชา นายอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชน ในงานปีใหม่ 2565 ด้านนายปรีชาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ปีพุทธศักราช 2565 ว่า ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้สถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนด้านช่างยนต์เครื่องกล หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง ให้จัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสาเพื่อให้บริการตรวจสภาพรถของประชาชนระหว่างการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวก สำหรับการพักคนพักรถตามถนนสายหลัก และถนนสายรองทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 รวมเวลา 7 วัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนซึ่งมีผู้ดำเนินการประกอบด้วย คณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษาทำหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้บริการ โดยการจัดกิจกรรมให้มีการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับรถจักรยานยนต์รถยนต์ให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาเป็นบริการฟรีนอกจากนี้ยังได้มีการบริการตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นเพื่อความพร้อมในการเดินทางสัญจร ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ในปีนี้ New TV 24 อเนกทำใจ ประวินอินกรัมรายงาน